คำว่าชีวิตดีขึ้นสิบเท่าอ่ะแปลว่าไอ้เก่าๆนี้มันก็ต้องไม่เอาแล้วปะ คุณก็จะมีตัวตนเก่าของคุณและถ้าคุณอยากจะมีชีวิตใหม่คุณต้องเปลี่ยนตัวตนใหม่คุณต้องละทิ้งสละเรือตัวตนเก่าแล้วมาเป็นตัวตนใหม่เลยคุณถึงจะมีชีวิตใหม่ได้คำว่าชีวิตดีขึ้นสิบเท่าอ่ะแปลว่าไอ้เก่าๆนี้มันก็ต้องไม่เอาแล้วปะแล้วทุกคนอยากจะมีชีวิตดีขึ้นหมดนั่นแหละค่ะมันมีนะคนที่ทำได้แต่มันเป็นคนส่วนน้อยมากเราต้องมาถามตัวเองแล้วว่าไอ้คนคนนั้นที่ทำได้ยกตัวอย่างเช่นครูนี่เป็นต้นเขารู้อะไรที่เราไม่รู้วะเขาทำอะไรที่เราไม่ทำวะเขารู้กุญแจของการเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงวะเขาถึงสลัดตัวตนเก่าทิ้งได้อย่างสิ้นเชิงแล้วมาเป็นตัวตนใหม่ได้เลยอะไรที่เคยทำมาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่ใช่แค่การทำด้วยนะการคิดการรู้สึกการทำทั้งคิดแบบนี้มาซ้ำๆซ้ำๆรู้สึกแบบนี้มาซ้ำๆซ้ำๆทำแบบนี้มาซ้ำๆซ้ำๆแล้วอยู่ดีจะให้เปลี่ยนใหม่จะไม่ยอมเปลี่ยนหรือถ้าจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็กลับมาที่เดิมเพราะสลัดตัวตนเก่าไม่หลุดประเด็นคือคุณต้องหาวิธีในการสลัดตัวตนเก่าให้หลุดให้ได้คุณถึงจะได้ชีวิตที่ดีขึ้น